การที่คนเคยรักกันนะคะแล้วมาฆ่ากันเราต้องบอกว่าความรักเป็นอารมณ์เมื่อเป็นอารมณ์เนี่ยในบางทีในเรื่องของอารมณ์มันมีหลากหลายนะคะความรักที่สุดตรงข้ามกับรักที่สุดก็จะเป็นความโกรธที่สุดความแค้นที่สุดความเกลียดที่สุดเพราะฉะนั้นจากการรักกันเนี่ยมันจะเกิดการปกป้องดูแลเอาใจใส่เพราะเราเชื่อว่าคนที่เรารักเนี่ยเขาจะเป็นไปตามพฤติกรรมที่เราต้องการแต่หลายๆครั้งที่ความรักมันกลายเป็นความผิดหวังผิดหวังด้วยเหตุของการน้อยใจเสียใจไม่ได้ดั่งใจนะคะไม่เป็นไปตามความคาดหวังความต้องการตอนนี้ไอ้ตัวความรักที่เราเคยมองภาพที่เป็นภาพบวกของคนคนหนึ่งมันจะเริ่มเห็นอาจจะว่าเป็นภาพที่เรารู้สึกว่าเป็นภาพลบหรือเราจะรู้สึกทันทีว่าคนคนนั้นไม่เป็นไปตามแบบที่เราต้องการหรืออาจจะเรียกว่าเป็นอคติที่มันเกิดขึ้นพออคติเกิดขึ้นแล้วค่ะมันอาจจะสร้างเป็นความร้าวฉานหรือเป็นรอยแตกเพราะฉะนั้นมันจะเกิดจากความรักเนี่ยกลายเป็นความเกลียดความโกรธมันอาจจะเริ่มจากการโกรธก่อนพอโกรธปุ๊บนานๆหนักเข้าเนี่ยมันก็จะกลายเป็นความเกลียดพอเกลียดปุ๊บไม่พอถ้ามันสะสมในมุมมองที่เป็นมุมมองด้านลบโดยที่ไม่เห็นด้านดีนะคะเพราะบอกสุดขั้วของความรักก็คือจะปกป้องทุกอย่างสุดขั้วอีกด้านหนึ่งเลยก็กลายเป็นว่ามองทุกอย่างผิดไปหมดพอผิดไปหมดไม่ว่าทำอะไรก็ผิดไม่ว่าทำอะไรก็ผิดเนี่ยจากความโกรธเป็นความเกลียดตอนนี้มันจะกลายเป็นความแค้นพอแค้นปุ๊บค่ะมันก็สามารถทำลายได้ทุกอย่างในเมื่อความรักปกป้องได้ทุกอย่างความเกลียดก็สามารถทำลายได้ทุกอย่างตรงนั้นที่เราเรียกว่าม่านบังตาหรือที่ใครบอกว่าเวลารักใครถ้าเป็นหนุ่มสาวเนี่ยก็บอกว่าอย่าทุ่มเทมากเกินไปนะเพราะบางทีพอเสียใจแล้วมันจะเสียใจแบบสุดๆหรือเรียกว่าเราจะไปหลงได้เพราะฉะนั้นในด้านเดียวกันถ้ามันสุดแล้วค่ะมันก็สามารถที่จะเหวี่ยงข้างเข้าไปได้นี่คือเป็นถ้าถามว่าในลักษณะของทั่วๆไปเนี่ยว่าทำไมความรักมันถึงจะแปรผันได้นะคะ
เตียงที่เคยเป็นที่พักผ่อนจากความเหนื่อยล้ายามกลับจากที่ทำงาน มาวันนี้กลับท่วมไปด้วยเลือดของสาวแบงค์และเปรอะเปื้อนไปทั่วห้องนอน ร่างไร้วิญญาณทอดกายอยู่บนเตียง ขมับด้านซ้ายมีร่องรอยกระสุนจากอาวุธปืน 11 มม. อันเกิดจากฝีมือของตำรวจผู้เป็นสามี หลังจากลงมือตัดสินโทษภรรยาด้วยความหึงหวงแล้ว ตำรวจหนุ่มก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกัน ลั่นไกใส่กกหูขวาของตัวเอง หวังตายตามคนรักไป แต่ดวงยังไม่ถึงฆาตจึงรอดชีวิต และรอชดใช้ความผิดของตนเองต่อไป โศกนาฏกรรมที่ไม่ควรเกิดขึ้นในครั้งนี้ เป็นแค่หนึ่งในหลายร้อยหลายพันคดีที่ผู้กระทำความผิดและเหยื่อ มีความสัมพันธ์กันในรูปแบบของคนรัก ความรักอาจยังไม่ได้หายไปไหน แต่สิ่งที่หล่นหายไปจนเกิดเหตุการณ์อันน่าสะเทือนใจและเสียใจตามมา ก็คือสิ่งที่เรียกว่า สตินั่นเอง เป็นเรื่องที่น่าหดหู่ใจอย่างยิ่งนะครับ บ่อยครั้งหลังจากที่ผู้กระทำได้เรียกสติกลับมา แล้วก็พบว่าคนที่ตัวเองรักต้องตายด้วยน้ำมือของตัวเอง และบ่อยครั้งโศกนาฏกรรมลักษณะนี้นะครับ มักจะจบลงด้วยผู้กระทำความผิด ได้หนีความรู้สึกผิด และหนีความผิดทางกฎหมายด้วยการฆ่าตัวตาย เพราะว่าไม่อาจจะทนต่อความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นได้นะครับ เราอาจจะสามารถตั้งคำถามได้ว่าการฆาตกรรมที่เกิดขึ้นระหว่างคนใกล้ตัวคนรักกัน สามีฆ่าภรรยาแฟนหนุ่มฆ่าแฟนสาว หรือใดๆก็แล้วแต่ในลักษณะนี้นั้นเกิดขึ้นจากการที่บันดาลโทสะอารมณ์หึงหวง หรือแม้แต่ฤทธิ์สุรา ซึ่งอาจจะพอสรุปรวมๆได้ว่าล้วนแล้วแต่เป็นอารมณ์ชั่ววูบของคนที่กระทำก็ว่าได้ครับ อะไรคือสิ่งที่ทำให้คนเหล่านี้ใช้อารมณ์ที่รุนแรงขนาดนั้น ทั้งที่เคยรักกันอยู่บนพื้นฐานความรู้สึกดีต่อกัน เป็นแฟน เป็นคนที่ผูกพันกัน พบคำตอบได้ครับ
ในกรณีที่บันดาลโทสะที่เรากำลังจะพูดเนี่ยเป็นกรณีที่จิตของคนเนี่ยไม่ได้ผิดปกติเลย แต่เพียงแต่มันควบคุมไม่ได้ โดยชั่ววูบเขาถึงเรียกว่าชั่ววูบขึ้นมา
อารมณ์ชั่ววูบ
อารมณ์ชั่ววูบ
ผมจะถามต่อว่ากลไกสำคัญที่ทำให้ สมองของคนเราเนี่ยอาจจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าสมองมีการทำงานในลักษณะของเกี่ยวข้องกับความรุนแรงเนี่ยอะไรบ้างก็มีทั้งเรื่องของอารมณ์ใช่ไหมฮะ
ครับผมอารมณ์
เรื่องของการไตร่ตรองการใช้เหตุใช้ผล
ครับ
แล้วก็เรื่องของปัจจัยอื่นๆวันนี้เราจะเจาะเรื่องของอารมณ์นะฮะมันทำงานยังไงและมีสมองส่วนไหนที่เกี่ยวข้องบ้าง
ครับ ครับ จริงๆส่วนอารมณ์เนี่ยจริงๆอะมิกดาลาเมื่อกี้พูดไปแล้วนะฮะอะมิกดาลาเป็นส่วนหนึ่งของสมองส่วน cycle อารมณ์ cycle อารมณ์คือเขาเรียกว่า limbic แต่ที่ มันอาจจะยากที่จะอธิบายให้เข้าใจได้เอาให้เข้าใจว่าสมองส่วนอารมณ์เนี่ยมันไปลิงก์กับสมองส่วนเหตุผลสมองส่วนนี้มันอยู่ข้างในนะฮะสมองส่วนอารมณ์เนี่ยมันอยู่ด้านใน
ด้านในคือข้างในลึกๆเลย
ด้านในของสมองส่วนกลางของสมองนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยในสมองส่วนที่ควบคุมเนี่ยเป็นสมองส่วนนอกคือด้านหน้าส่วนนอกนะครับส่วนบนนะฮะเพราะส่วนนี้จะเป็นส่วน
ส่วนกลางสมอง ครับ ด้านหน้าส่วนนอก
control เพราะฉะนั้นเหตุผลจะมาจากส่วนบนอารมณ์จะมาจากส่วนข้างใน
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเวลาเรา มีเหตุผลอะไรบางอย่างแล้วคนคิดไม่เหมือนเรา นะครับจะเห็นเลยว่าอารมณ์จะขึ้น นะครับเพราะว่ามันเกิดการขัดใจตัวเอง <laughs> ขัดใจของสมองไอ้ส่วนความคิดของเราอะนะฮะ
หลังจากที่ใช้ความพยายามในเรื่องของเหตุผลแล้วไม่สำเร็จก็จะเป็นอารมณ์ที่อยู่ด้านในจะปะทุออกมา
ใช่ครับ อารมณ์ ครับพออารมณ์ปะทุออกมาเนี่ยนะฮะเหตุผลจะทำงานก่อนว่าฉันควรจะแสดงออกอย่างไร เขาเรียกกลับไปที่ส่วนหน้าอีกรอบคือ impulse control คือการควบคุม ยับยั้งชั่งใจของตัวเองนะฮะว่าถ้ายับยั้งได้ดีไตร่ตรองได้ดีว่าฉันไม่ควรทำอะไรบางอย่าง
ครับครับ
มันก็จะไปปล่อยอารมณ์ได้ถูกต้องตรงนี้ที่เขาเรียก EQ
อ๋อ
คือการจัดการอารมณ์นะครับ
มีวุฒิภาวะมีทางอารมณ์
ซึ่ง EQ เวลาผมดูสภาวะ EQ โดยรวมเขาพูดว่าสามารถเตือนตัวเอง ออกบอกตัวเองได้แล้วก็ใช้ตัวเองเป็น นะฮะ
สรุปตรงนี้นิดหนึ่งนะครับเพื่อทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมด้วยคือผมก็จะเป็นตัวแทนท่านผู้ชมในการที่จะเรียนรู้เรื่องนี้ไปด้วยพร้อมๆกันสมองส่วนหน้าก็คือจะประมาณตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะส่วนกลางข้างในนี้ข้างในเลยฮะข้างในแล้วส่วนหลังตรงนี้
ครับข้างในตรงนั้นนะฮะ ครับ
จะได้เห็นเป็นภาพท่านผู้ชมจะได้นึกภาพออกว่าเอ๊ะสมองส่วนนี้มันเป็นเรื่องของเหตุผล
ครับ ครับ
ส่วนในเป็นเรื่องของอารมณ์นะครับเวลาเหตุผลเราใช้ตรงนี้ก่อนใช้ไม่ได้แล้วก็เป็นข้างลมข้างในกระตุ้นอารมณ์ออกมา
ครับ ครับ กระตุ้นอารมณ์ ครับแล้วอารมณ์ก็มากระตุ้นให้คิด บวกคิดลบแล้วแต่ประสบการณ์
มันก็จะทำงานสัมพันธ์กัน
ใช่ครับ
เมื่อใช้เหตุผลไม่ได้อารมณ์เกิด
ใช่ครับ
แล้วก็จะกลับไปที่เหตุผลอีก
ครับ
แต่จะเป็นเหตุผลในเชิงการควบคุมหรือการระมัดระวังอารมณ์แล้ว
ครับ ใช่ครับ
มันไม่ใช่เหตุผลในการที่เราจะคุยกันอย่างเดียวอ๋อ
ครับ แต่สุดท้ายอย่าลืมนะครับเวลามันตีกันอยู่ข้างในแล้วเนี่ยสุดท้ายมันจะออกมาเป็นพฤติกรรม
ในทางประสาทเคมีวิทยาเราก็สามารถที่จะอธิบายกลไกของสมองของบุคคลที่มีความก้าวร้าวและรุนแรงมากกว่าคนอื่นๆนะคะ โดยที่สืบเนื่องมาจากที่เวลาคนเราปกติเนี่ยจะต้องตอบสนองกับความเครียดหรือว่าความกดดันทางอารมณ์เนี่ยจะมีสมองสองส่วนใหญ่ๆที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ในส่วนที่หนึ่งก็คือสมองส่วนชื่อว่า limbic system นะคะ เป็นสมองส่วนในอยู่ ระหว่างสมองส่วน สมองใหญ่และก็ก้านสมองนะคะ ซึ่งส่วนที่สำคัญเนี่ยก็คือสมองที่เรียกว่าอะมิกดาลาซึ่งจะทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางของอารมณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์พื้นฐานอย่างเช่นความกลัว หรือเราอาจจะเรียกได้ว่าเป็นสมองส่วนที่ใช้ในการตอบสนองกับอารมณ์ แล้วก็สัญชาตญาณ แล้วก็สมองอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือสมองส่วนหน้า ซึ่งทำหน้าที่ในการที่จะควบคุมอารมณ์ ควบคุมการตอบสนองของอารมณ์ของมนุษย์นะคะ ซึ่งการทำงานของร่วมกันของสมองสองส่วนนี้จะสามารถที่จะ ควบคุมการตอบสนองของมนุษย์เมื่อต้องเผชิญหน้ากับความเครียดได้ ทีนี้เมื่อคนเราเนี่ยมีความก้าวร้าวก็อาจจะเกิดมาจากการที่สมองส่วนอารมณ์ตอบสนองรุนแรงกว่าปกติ หรือสมองส่วนที่ทำการควบคุมเนี่ย มีความสามารถในการควบคุมน้อยกว่าปกติ สาเหตุของการทำงานไม่สมดุลกันของสมองทั้งสองส่วนเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเกิดมาจากหนึ่งคือเรื่องของช่วงวัย เพราะว่าถ้าเป็นช่วงวัยรุ่นเนี่ยสมองส่วนหน้าส่วนที่ทำการควบคุมเนี่ยยังเติบโตไม่เต็มที่ ก็จะทำให้วัยนี้เป็นวัยที่อาจจะยังขาดความยับยั้งชั่งใจ ไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ หรือ สาเหตุที่2คือในแต่ละบุคคลก็อาจจะมีความโน้มเอียงที่จะเกิดพฤติกรรมเหล่านี้ไม่เท่ากัน เกิดมาจากการที่ การถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะ เนื่องจากเรารีเสิร์ชมาวิจัยมาว่าในกลุ่มที่ มีครอบครัว มีพ่อแม่หรือว่ามีฝาแฝดที่ใช้ความรุนแรงเนี่ยก็มักจะมีแนวโน้มที่จะใช้ความรุนแรงมากกว่าคนอื่นค่ะ ในส่วนที่3คือมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาที่ทำให้สมดุลของสมองสองส่วนเนี่ยมีความผิดปกติไป นั่นคืออาจจะเกิดมาจากการใช้สารเสพติดต่างๆ อย่างเช่นการ ใช้สุรา การใช้ยาเสพติด รวมไปถึงนะคะการเสพติดพฤติกรรมบางอย่างอย่างเช่นการเสพติดการพนันเนี่ยก็จะมีผลทำให้การทำงานของสมองสองส่วนนี้มีความผิดปกติค่ะ แล้วก็ในส่วนหนึ่งก็คือโรคทางจิตเวชที่ทำให้การควบคุมตนเองหรือการตอบสนองต่ออารมณ์ของคนเราเนี่ยผิดปกติไป ซึ่งโรคทางจิตเวชที่หมอหมายถึงเนี่ยก็ไม่ได้เฉพาะโรคจิตโรคประสาทหรือว่าโรคทางอารมณ์เท่านั้นนะคะ แต่รวมไปถึงเรื่องของบุคลิกภาพที่ผิดปกติ อย่างเช่นกลุ่มบุคลิกภาพต่อต้านสังคม หรือว่าบุคลิกภาพแปรปรวนด้วยค่ะ
สติที่หลุดลอยไปเพียงชั่วขณะหนึ่ง อาจจะต้องแลกมาซึ่งความสูญเสียและเสียใจไปตลอดชีวิต ถ้าหากว่าเราเป็นการบันดาลโทสะและก็ทำให้คนที่เรารักเราเสียชีวิต แต่ก็มีคนอีกบางประเภทนะครับที่ฆ่าคนรักโดยมีการคิดวางแผนและไตร่ตรองอย่างเป็นระบบด้วยนะครับ ในช่วงหน้านะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปย้อนดูคดีหนึ่ง ซึ่งเป็นคดีที่โด่งดังมากที่สุดเมื่อ 10 กว่าปีที่ผ่านมา เป็นคดีที่ถือว่ามีความสลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากที่สุดคดีหนึ่งของประวัติศาสตร์ อาชญากรรมของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับ